เรียกหมอหรือให้เรียกพี่
เรียกไอ้ก็ได้ครับ
มึงพูดเองนะบีน้อยคนที่จะรู้มากนั่นคือชื่อเล่นของพ่อผม
มีความสัมพันธ์กับ เด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่า อาริฟ
อะไรอ่ะ
ลูกชายกูลองไปหาดูว่าไอ้วันที่10 เดือน 7เนี่ยพ่อของแฟน
พ่อของแฟนเสียแล้วครับ
เสียวันไหน
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
แท็กมาแล้วจ้า
แท็กแท็กแท็กมาแล้วจ้ะแท็ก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 แท็กแท็กแท็กมาแล้วจ้ะ
แท็กมาแล้วจ้ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่รายการแท็กมาแล้วจ้ะช่วงแท็กโน้ตไปไหนไปกันแท็กโน้ตไปไหนไปกัน เรารอพี่โน้ตอยู่นะฮะพี่โน้ตขี้แตกขี้แตกนะครับผมเนี่ยได้นัดหมอบีไว้หลายคนรู้จักแล้วหมอบีคือใครจะไปนั่งพูดคุยกับเขาผมจะไม่ไปจี้พี่บีต้องทักนู่นทักนี่ทักไม่ต้องถ้าเขาจะทักเขาก็ทักและหลังจากนั้นเราจะไปทำบุญด้วยกันอย่าลืมติดตามด้วยนะครับกด subscribe คอมเมนต์มาได้แล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับกับรายการแท็กมาแล้วจ้าช่วงแท็กโน้ตไปไหนไปกันแต่ตอนนี้พี่โน้ตขี้แตกอยู่เวลาไปเจออะไรแบบนี้ขนลุกขี้แตกนี้ทุกทีตื่นสายสัตว์ไม่มีอะไรหรอกอ้างปวดท้องไอ้เหี้ยไม่มีอะไรหรอกอ้างปวดท้องเนี่ยเวลาเจอผู้ชายเป็นอย่างนี้ทุกทีเวลาเจอผู้หญิงนะโอ้โหเหี้ยมาแต่ตี 5มาหาพ่อบางทีมา แท็กโน้ตไปไหนไปกัน วันนี้สัมภาษณ์พี่บีทูตสื่อวิญญาณแต่งเป็นเด็กสะพานพุทธเลยวันนี้โอ้โห
เดี๋ยวก็ขัดช่างมา
แล้วเดี๋ยววันนี้ไปหาพระอีกเดี๋ยวจะตีขาเสียเลยพี่บีมาผมไม่ให้เขาทักเทิกเลยนะเขาอยากทักเขาก็ทักเราไม่ต้องไปจี้ถามเขา
ตั้งแต่ผมมาเจอคนที่คุณแท็กพาไปที่บอกว่าสื่อนู่นสื่อนี่แต่ละคนเนี่ยเวี้ยนทั้งนั้นเลย
เขาบอกว่านี่ของจริงเว้ย
ก็นี่แหละก็คือเป็นความหวังของมนุษยชาติ
อยาก
ที่ผมจะตีความหมายคำว่าจริงเนี่ย อีรถเมล์
นั่น
ไอ้เหี้ยเวอร์โทษต่อหรือว่าจริงๆเขาแค่เป็นนักอ่านใจคนมีหมอดูบางคนที่มีพลังจิตเล็กน้อยที่แบบกูดูหนังมาเยอะ
อ่านใจผมยาก
ใช่ใช่เพราะว่าครอบครัวคุณยังอ่านใจคุณไม่ได้เลย
ถูก ถ้าอยู่ดีทักว่าวันนี้คุณท้องเสียหรือเปล่าคืออย่างนี้ดูแลลูกทั้งสองคนดีๆนะ เอาสัตว์นี่ขนลุกเลยนะเพราะแม่งไม่รู้นะ
ชายเย็น
ใจเย็นพ่อ ผมมีเรื่องคำถามเยอะมากอย่างเวลาไปวัดไอ้เหี้ยทำไมต้องใส่เสื้อสีขาว
ไปวัดต้องสดใสแค่นั้นเองพระเขาไม่ได้ว่าหรอกมึงอยากยกตู้บริจาคไปก็พออ่ะมึงใส่เสื้อสีอะไรมาก็ได้ว่าสมมติ
แล้วทำไมกัญชาต้องสีเขียวอะ
เพราะว่าพอแห้งก็สีน้ำตาล ไอ้เหี้ย มึงอ่ะคุกคีกับคนที่มีแบบเซนส์พวกเนี้ยมาตลอดของมึงคือต้องตรงระดับไหนวะคือแบบ
ต้องคือต้องแบบเชี่ยไม่ได้พูดเลยพี่ริว มึงรู้ป่ะพี่ริวไม่เคยเจอพ่อผมพี่นุชแล้วแม่งทักพ่อผมตรงหมดเลยเว้ย
นั่นคือสมัยเจอพี่ริวตอนนั้น
ใช่แล้วทักพ่อผมเพราะว่าผมอยากลองของแกตรงกับพ่อผมหมดเลยเว้ย
แล้วพ่อค่อยมาบอกมึงเนี่ย
ที่นั่นคือความหวังที่กูแบบอยากจะรู้ว่าหมอบีแม่งสุดป่าวะ
แต่นั่นคือประสบการณ์จากคุณริว
ใช่ มึงคิดดูดิอะ
เหี้ย ว่ามึงไปจอดตรงนู้นดีกว่าไอ้เหี้ยมึงเอาอิฐรองใต้คันเร่งได้บอกว่าวะ
คนเหี้ยอะไรเจอรถเมล์วิภาวดีตกใจ
ฝากบอกผู้ว่ากทมครับเอาอิฐรองใต้คันเร่งรถเมล์หน่อยฮะมันจะได้ขับกันเบาๆเลยนะฮะ
งี้เดี๋ยวรอหมอบีดีกว่า แท็กรถไปไหนไปกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมารับหมอบีที่ร้านนาถะร้านนี้บอกเลยว่าหลายๆคนเข้ามานะขนลุกนะนี่ไม่ถึงคิวหมอบีหมอบีเดินมาแล้วไม่ต้องห่วงเรายังไม่ถามว่านะหมอบีเนี่ยคิดในใจเอ๊ะกูไม่น่ารับงานไอ้ตัวนี้เลยกูบอกเลยมารายการนี้กูจะลายพฤติกรรมให้เละเลยกูพูดเลยเอางี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านหมอบีดีกว่าว่าร้านหมอบีเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
แท็กมาแล้วจ้า
หมอบีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
นี่ ผมทักอย่างแรกเลยวันนี้เข้าห้องน้ำยัง <laughs> ถ้าผมพูดอะไรวาจาไม่สุภาพอะไรผมขอโทษก่อนนะ
สวัสดีครับ
จะให้เรียกหมอเลยเรียกหมอเลยให้เรียกพี่
กี่รอบแล้ว เรียกไอ้ก็ได้ครับ
มึงพูดเองนะบีร้านนี้ตั้งอยู่ไหนครับพี่บี
อยู่ตรงอาคารเล่าไปง้วนริมถนนวิภาวดีเลยใกล้ๆห้าแยกลาดพร้าว
ครับ ทำไมถึงมาตั้งที่นี่
หลวงพ่อครับหลวงพ่ออยากให้มาตั้งที่นี่หลวงพ่อลงกฎต้องบอกว่าเป็นร้านของหลวงพ่อ
ครับ
ของทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นสินค้าบุญเป็นของตลาดบุญมาช่วยกันทุกอย่างคือซื้อทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์เนี่ยทำบุญหมด
แล้ววันนี้เดี๋ยวหมอบีพาไปไหว้หลวงพ่อด้วยนะ
ครับ
รับรายการนี้เพราะบอกว่าเห็นจะทำบุญกับหลวงพ่อสักล้านหนึ่งก็เลยวันนี้จะพาไป
ถ้าตบปากพี่บีได้
ล้านหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นพื้นที่ตรงนี้ที่ผมเห็นนะพี่นะแต่ละอย่างที่บอกพี่บอกว่าเอามาจากวัดนั่น
ก็มีของข้างหลังเนี่ยที่พวกตุ๊กตาแล้วก็มีที่ซ่อนๆไว้เนี่ย
ครับครับ ผมอยากดูกล้องวงจรปิดบ้างเลยนะครับกลางคืนว่าเป็นไง
มันเดินไหมมัน
ที่เห็นของวางๆรกๆเนี่ยก็คือของเขามาบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีอาหารมีเครื่องดื่ม
ครับ อ้าว
ก็เขาก็แวะเวียนกันมาทานมาอะไร
ถ้าเอาโคโยตี้มาเต้นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก่อนอื่นผมอยากรู้ตุ๊กตานี้เป็นตุ๊กตายังไง
คือของพวกนี้เป็นของที่คนเอามาฝากเขาไม่เอาแล้วบางอันเนี่ยมันใส่เขาใส่แบบของอะไรแบบประหลาดๆลงไปอ่ะใส่กระดูกคนตายในนี้มีแต่ผมก็ไปงัดงัดออกเชื่อด้วยเหรอ
ผมเป็นคนที่50-50พี่
เต็มข้อมือแล้วไม่น่า50มึงน่า70 30
บีจ้องกูตลอดเลยจ้องมันบ้างก็ได้
คุณตื่นเต้นที่เจอพี่เขาคุณเจอ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะติดต่อยากกูอยากเจอ
งานเยอะเป็นคนงานเยอะใช่คือวันหนึ่งได้นอน
ต้องจัดสรร
2-3 ชั่วโมงนี่ก็บุญละก็
ทำไมอ่ะ
ครับ
คือมีทำหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยผมทำงานให้หลวงพ่อเป็นหลัก
ครับ
อ๋อเดี๋ยววันนี้ไปเจอหลวงพ่ออีก
ใช่
ครับผม
อย่างวันนี้ที่เราไปกันเนี่ยก็คือตอนเช้าอ่ะเนี่ยจะไปที่เทอร์มินอลหลวงพ่อมีงานที่เทอร์มินอล
อืม อืม
ตอนบ่ายก็มีที่ให้ไลฟ์สดของหลวงพ่อที่เวลาไปช่วยคนตอนเย็นก็มีอีกที่ตลาดนัดวัดประดู่อีกทั้งวัน
ครับ
โตไปขึ้นสวรรค์เราสองคนโตไปเรียบร้อยคุยกับลงยมบาล
เลย
ไม่กูไปเขาด้วย
ไปเหี้ยอะไรกูจะฉุดมึงลงมา
แล้วแต่มึง
ที่นี่มีอะไรกินบ้างกาแฟมีอะไรบ้าง
มีทุกอย่างนี่มีกาแฟมีอะไรขนมผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ถูก
ทุกอย่าง
คัดสรรด้วยหลวงพ่อหมดเลยโลโก้เนี่ยชื่อเนี่ยก็มาจากชื่อท่าน
ดูดี
เนี่ยลองดมกลิ่นลองดมกลิ่นยังได้กลิ่นอยู่ใช่ไหมฮะ
กูว่าพี่บีมีอะไรกับกูแน่เลย
อะไรวะ
ขนมเนี่ยมาจากเชฟมิชลิน3 ดาวนะครับจากนิวยอร์ก
เดี๋
มีอะไรแปลกๆ
ยวแบบิกเกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อ
เดี๋ยว
เนี่ยกูอยู่ดีๆแบบบิก
เข้าไปดู
ทำไมถึงอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคือของพวกนี้จะเป็นของที่ครูบาอาจารย์ท่านให้มาหรือเราได้มาอย่างของแบบิกเนี่ยมาจากพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน
เราเรียกว่าน่าจะเป็น story ที่อยู่ข้างใน
ใช่ใช่
สิ่งของนั้นมากกว่า
ใช่อย่างที่ว่าครับเราไม่ได้คิดว่าวัตถุนั้นคืออะไรแต่มันเป็นเรื่องราวมากกว่าว่าพระอาจารย์ท่านให้มาเพราะอะไรยังไงอย่างเงี้ยคุณจะให้อะไรผมแม่ผม
ครับ ครับ ครับ
ฮะ
ไว้นี่
กูว่านะตอนนี้กูไม่อยากทักละ กูอยากบวกแล้วตอนนี้ที่ของเขา เดี๋ยวเจอที่เราบ้างเมื่อกี้อยู่ถิ่นของพี่บีแล้วตอนเนี้ยถิ่นกูบ้างพี่บีเชิญขึ้นรถตู้แห่งกามดีกว่า
คิดถูกไหมเนี่ย
เป็นถูก ไม่ต้องห่วงแม่ย่านงย่านางกูอัญเชิญหมดแล้วขึ้นเลยขึ้นเลยมา นี่เลขานี่ผมบอกเลยนะผู้หญิงคนนี้โสดสามารถจีบได้พี่บีอยู่ในรถตู้ของเราแล้วนะฮะ
ครับผมบอกเลยว่ากำลังจะเดินทางไปที่
Terminal 21
ครับ
ครับผม
ไปทำบุญกัน
วันนี้เราไปทำบุญเป็นโอกาสที่ดีครับเหมือนที่พี่บีบอกเราตั้งแต่ในร้านแล้วว่าวันนี้เราจะได้เจอหลวงพ่อด้วยครับ
อืม
ครับพี่บีมีแฟนยังพี่
มีครอบครัวมีภรรยา
กลัว
แล้วเคยมีทักภรรยาไหม
ไม่เขาเป็นปกติดีไม่มีปัญหาเลยเลย
ผมขออนุญาตถามนะแบบ
ฮะ
พี่บีโตมาไง
โต
ไอ้เหี้ยก็แดกข้าวโตมาเรียนโตมา
ไม่ใช้คำนี้แบบว่า
อืม
คุณเป็นเด็กแบบไหนตอนตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กๆ
ผมก็เป็นเด็กปกติอะแหละไม่ได้เด็กเนิร์ดแต่ก็ไม่ได้เด็กเกเรเป็นแบบหลุมดำในห้องที่ไม่แบบเงียบๆไม่ได้มีอะไร
ไม่เนิร์ด แล้วมารู้ตัวว่ามีความสามารถอะไรอย่างนี้ทางฝั่งนี้เพราะอะไร
ฝั่งไหนครับ
ฝั่งที่แบบ
ฝั่งพูดผีวิญญาณของพี่บี
ที่ทุกคนคิดอย่างเงี้ยฟังแบบ
แล้วทำไมเขาต้องตั้งชื่อว่า
สัมผัสที่6อะไรประมาณเนี้ยเรื่องอะไรเกี่ยวกับเนี้ยผมไม่รู้จะนิยามให้มันชัดอะไรว่ายังไง
ใครเป็นคนตั้งชื่อเดี๋ยวพี่บีทู่สื่อวิญญาณอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีพี่ผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ก็เขาตั้งชื่อให้เขาเห็นว่าเจตนาเราต้องการช่วยต้องการทำความเข้าใจจริงๆ
เคยเล่นไพ่ปอกเด้งไหม
อะไรละ เอาทิชชู่คีบไปดิไปนอกรถนิดนึงนิ
ก็ผมอยากรู้คนอย่างพี่บีเนี่ยมันเคย
เฮ้ยผมเป็นคนปกติ
เนี่ยถ้าไม่ใช่คำว่าสื่อวิญญาณอยากจะเป็นแค่บีอะไร
อ่า อ่าผมเป็นเด็กวัด
มีจุก มีเด็กวัด
ผมเป็นเด็กวัด
นั่นก็เท่ดีนะ
ก็น่ารักก็น่ารักดีนะ
อืม อืมอ่ะเปลี่ยนเลยดีกว่าตอนนี้ <laughs> เอาละ
มันสับสนไหมตอนแรกระหว่างที่แบบก่อนที่จะสังคมรู้จักเรา
สาม step แล้วกัน step แรกเนี่ยที่ผมเริ่มแบบว่ามีเรื่องเกี่ยวเนื่องแล้วกันนะกับไอ้เรื่องพูดผีวิญญาณอะไรสักอย่างเนี่ยพวกเนี้ยไอ้ตอนนั้นเรารู้สึกแปลก
ครับ อืม
เพราะว่าเราไม่รู้จะ manage หรือจัดการมันยังไงบางทีเจอหน้ากันอย่างเงี้ยเราก็ทักเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเราคิดว่าเราบ้าใช่ปะ
อืม
ยังไม่รู้พลังตัวเอง <laughs> แล้วก็เลยพูดทักไปโดยที่แบบ
ใช่บางทีไปทักเขาว่าเดี๋ยวพ่อเขาจะตายอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันไม่ดีไงเราก็เลยเริ่มเลิกที่จะละทักละแล้วก็ไม่พูด
ครับ ครับ
แต่เสร็จแล้วพอมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยเราไปต่างประเทศบ่อยใช้หากินเลยแบบเขามีปัญหาอะไรที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาหาคำตอบไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จ้างเราไป
ผีไทยกับผีเทศอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
ไม่อะผีไม่เคยน่ากลัว
จริงเหรอแต่คนนั่ง
คน เนี่ยแหละน่ากลัวทำจริงก็มีหรือว่าหลอกเขาเอาตังค์ก็มีต้องมีวิธีการทำยังไงให้เขาเชื่อหรือแบบต้องมีทริคอะไรนิดนึง
คุณนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
กูว่าพี่บีน่ากลัวกว่าตอนนี้
นี่ผมออกรายการอะไรเนี่ย
ไปผีเข้าของฝั่งเขาอะเหมือนเราไหม
บางทีเขาเครียดเขาเก็บกดกดดันแล้วมันแสดงออกมาโดยบางทีเขาไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย
มีเหตุการณ์ที่หาคำอธิบายไม่ได้ไหม
ก็มีบ้างเป็นเรื่องผีจริงบ้างก็มี
ไอ้คำว่าจริง 1% ของคุณถ้าจริงมีมันก็คือจริง
ก็ต้องแก้ได้จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาบอกว่ามีจริงๆเงี้ยเราต้องบอกได้ว่าคนคนนี้คือใครอะไรยังไงแล้วเขาบอกมันมีจริงว่ะมีคนชื่อนี้จริงๆว่ะเป็นแบบนี้จริงๆ
จริงๆตัวมึงอะน้ำหนักแค่50กว่าๆแต่ตอนนี้มึงชั่ง80เพราะอะไร
เพราะมึงเหยียบ พี่บีถามแทนเลยทุกคนพี่บีเคยดูกัญชา
เฮ้ยไม่
เมื่อกี้ step ที่1แล้ว step ที่2
ฝรั่งเรียกหมอบีว่า
เหมือนเป็นชื่อที่เขาไม่บอกกัน เนี่ยอันเนี้ยไม่มีคนเคยถาม
เนี่ยเขาก็มีความรักของเขาเนี่ยเห็นไหมประเทศไหนแปลกสุด
ประเทศไทยเลยแหละ ลงว่าตอนนี้ทันไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
step ที่3อ่ะ
ก็คือกลับมาเมืองไทยถาวรไม่ได้คิดจะทำอะไรอย่างนี้นะ
เคสแรกคืออะไรพี่บี
ก่อนมึงคาดหวังจะเป็นอะไรคอนสแตนตินเหรอไอเนี่ยถ้ามันยิงคำถามเนี้ยผมรู้เลยในหัวมันต้องแบบหมอบีนี่คือ
ครั้งแรกเลยอ่ะก็ไปออกกับพี่คนหนึ่งคือเขาอ่ะมาขอถ่ายที่วัดพระบาทน้ำพุก่อนเสร็จแล้วก็เลยมีพูดกันว่าเนี่ยเหมือนเรามีความสามารถพิเศษนู่นนี่นั่นพี่เขาเลยอยากลองของแล้วเราก็ดันไปพูดอะไรคือเราไม่ได้ชินกับการไลฟ์ใช่ไหม พูดไปเปี้ยงแล้วมันแบบมันตรงกับที่คนตรงนั้นเขาบอกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
โอ้มันก็เลยเป็นครั้งแรกที่รายการเขามันขึ้นถึงยอดแบบ10,000 10K อ่ะ
ไปรายการอื่นนะโอ้จะแสนล้านอันเนี้ยของเราเหลือ200
ตอนนี้เราถึงที่พี่บีพามาแล้วเดี๋ยวต้องเดินลงไปขอเดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อ
แท็กโน้ตไปไหนไปกัน ตอนนี้นะฮะผมกับพี่โน้ตนะฮะแล้วก็พี่บีนะครับได้มาถึง21
มันเรียกห้างนี้ <laughs> 21อย่างเดียวเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่บีต้องทำอะไรอีกหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวค่อยรอดูตอนหลวงพ่อมาแล้วก็เผื่อท่านมีอะไร
เราหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
หิวข้าว พี่บีกินข้าวไหม
ได้ไปนั่งด้วยได้ครับ
15เป็นเลข6พี่บีไม่ต้องเลข6เนี่ยเลขวงการบันเทิงเป็นเลขแห่งสำราญเสน่ห์
อันนี้คือเรียนรู้จากตำรา
กูเดาเข้ามาหมดจำเข้ามาพวกไสยศาสตร์ทุกอย่าง
คอนสแตนตินยังไง
ก่อนที่จะคุยต่อเนี่ยเมื่อกี้เราไม่มีอะไรนะเอาตรงๆไม่มีอะไรนะนี่จะกะว่าจะคุยปิดอยู่ดีเว้ย พี่บีอยู่ดีเรียกชื่อเจี๊ย เจี๊ย อยู่ดีๆเรียกชื่อพ่อกูเฉยคือพ่อผมชื่อเจี้ยชื่อเจี้ยจอจานชื่อเจี้ยทักชื่อเล่นพ่อกูเนี่ยหนักแล้ว
โพสถ่ายเลยเหรอนึกว่าไม่ได้ถ่ายเนี่ย แล้วคนที่ ชื่ออะไรแอด
ตั้งแต่คบกับคุณแท็กมาผมเพิ่งได้ยินวันเนี้ยตอนเนี้ย
แล้วเป็นคนที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยและหายสุดคืออยู่ดีเรียกชื่อแม่ผมชื่อแอด What
ทักที่ผมตกใจมากและบอกตรงๆเลยนะว่าชื่อเนี้ยเป็นชื่อที่น้อยคนที่จะรู้มากนั่นคือชื่อเล่นของพ่อผมอยู่ดีพี่บีก็ทักว่ารู้จักคนชื่อนี้ไหมและที่สำคัญคือบอกชื่อแม่กูด้วยซึ่งแม่กูเนี่ยผมบอกเลยนะไม่ค่อยออกหรือไม่ค่อยแบบว่าไปสัมภาษณ์ที่ไหนชื่อแอด เป็นแม่คนที่สองผม
เอาตัวผมก่อนนะผมรู้จักคุณมาผมไม่เคยได้ยินชื่อ แบบนี้กระเซ็นเข้ามาในหูแม้แต่ครั้งเดียว
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันทำไม
จริงก็ดูแลสุขภาพ คุณพ่อเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เหงาแหละหรือเปล่าแล้วบ้านที่มันมีบ่อน้ำบ่อปลาคาร์ฟเนาะ แล้วก็ บ้านมันน่าจะ แสงน้อยกว่าผมไม่แน่ใจแต่มันดูแบบเหงาๆอ่ะ อย่างไอประตูไม้ข้างหน้าเนี่ยคือที่มันเป็นช่องแบบแสงใช่ป่ะช่องเป็นกระจกอะไรอย่างเงี้ย
หมอเคยไปบ้านมึงเหรอ
ไปทำเหี้ยอะไรครับ กูเพิ่งรู้จักมาวันนี้เล่นพ่อกูได้นี่ก็สุดๆแล้วนะ
ชัยวุฒินี่ไม่ใช่ชื่อใช่ไหมฮะมันเป็นชื่อ ชัยวุฒิ
ชัยวุฒิเนี่ยคือชื่อนามสกุลแม่แอด ชัยวุฒินามสกุลแม่แอด เอาอะไรมากูเนี่ย มาพีคตอนจบไอ้สัตว์ คือเวลาผมไปเนี่ยผมแน่นอนว่าสไตล์ผมจะเฮฮาสนุกสนานให้พ่อชอบด่าเล่นแสงเข้าน้อยจริงเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้ผมกับพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบแสงเยอะ
ไม่ใช่ แล้วมันมีของในความทรงจำเยอะเนาะที่มันไปแบบโชว์อยู่
อ่ะฝั่งโน้นมีอะไรบ้าง
กูนะ
วันที่10 เดือน 7มันเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่ไม่อยากให้ละเลยผู้ชายไม่รู้ว่าน่าจะเป็นวันเสียชีวิตอะไรเนี่ยสักอย่าง
ก็ถ้าเดือน 7ก็มีอะไรอย่างนี้ในเดี๋ยวผมไปถามแม่ผมอันนี้ผมยังไม่รู้เพราะว่าบางที ผม <laughs> นี้ไปตรงนั้นหรือเปล่าแต่โอเคเดือนคำว่าเดือน 7มีในครอบครัวผมอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆคือจริงๆเป็นครอบครัวตระกูลใหญ่เหมือนกันนะฮะ ไม่ตระกูลใหญ่อยู่แล้วก็พี่น้อง อันนี้คือรุ่นไหนที่มีลูกพี่น้องแบบ90 คน 10 คน อ่ะ
เดี๋ยวก่อน ผมเซนซิทีฟเรื่องครอบครัวอยู่แล้วผมไม่เคยเปิดเผยอะไรเลยนี่มันลึกไป
แต่คนสุดท้ายเสียชีวิตตั้งแต่ตอนแบบช่วงเกิดหรือช่วงอะไร
ก็อาจจะเป็นรุ่นของไม่ใช่รุ่นผม
รุ่นก่อน
รุ่นที่อาจจะเป็นรุ่นย่ารุ่นอะไรอย่างเงี้ยมี
รุ่นทวดรุ่นอะไรไป
กูไม่เคยบอกว่า พ่อปู่พ่อของปู่กูอะไรอย่างเงี้ย ท่านเป็นหลวงแล้วก็เป็นหลวงนามสกุลกูเลย
อ๋อ ป้าน้าย่าอะไรชื่อแดงอันนี้คือ คนที่เป็น แม่
เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านนะครับเป็นคนที่ผมรักที่สุดในครอบครัวเป็นย่าผมเลี้ยงผมมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆคือหมายถึงว่าคุณย่านี่คืออยู่ใน generation ที่งงอะ generation ที่บอกว่ามีพี่น้องเยอะๆ5 คนก็คือยุคนั้นใช่ไหม
ใช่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 ครับเพราะคุณย่าอยู่แถวอโศก
ผมแค่รู้สึกว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันแต่ผมไม่รู้คืออะไรนะหมายถึงว่าถ้างั้นเข้าใจว่ายุค generation นั้นน่ะคนสุดท้ายที่เข้าใจว่าน่าจะเสียตอนเกิด เลยหรือว่าเพิ่งเกิดแล้วเสียอะไรอย่างนั้นน่ะเนี่ยมันมีความสำคัญกับ เด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่า หริต
อะไรอ่ะ
ลูกชายกู ไม่เคยบอกใครเลย
จริงเหรอ
ลูกชายกูอ่ะโตมากับย่ากู แล้วเขารักกันมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่ากูเป็นห่วงแค่นั้นเองเพราะว่าตอนนี้เขาห่างกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยน้องลูกกูอีกคนมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้จริงแต่ว่าเข้าใจว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกับคนญาติบนนั้นแหละ
แล้วก็มาเจนมานี้
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะไม่แน่ใจ
เขาอาจจะแบบอยากจะเกิดในครอบครัวของพี่ก็ได้ก็ตอนนั้นเขาบอกว่าคือเสียไปไงแล้วก็นี้ก็มาเกิดมาตรงนี้ไง
เฮ้ยผมมือกูอ่อนเลยอ่ะกูไม่เคย
มันไม่มีอะไรมากแต่ผมคิดว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกัน
ครับครับก็เลยมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เอางี้เดี๋ยวผมถามโทรหาพ่อผมให้ว่า สมชายอ่ะ ชื่อจริงชื่ออะไร ป้า เดี๋ยวให้คุยกับพี่โน้ตนะป้า ลองบอกพี่โน้ตนะ
ป้าสวัสดีครับโน้ตนะครับตอนเด็กๆหรือว่าชื่อในตอนเด็กๆที่แบบป้าชื่อเจี๊ยะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจี๊ย
แล้วป้าเคยบอกใครอะไรเปล่า ตีเจี๊ยะอย่างเงี้ยครับ หมอบีเขา พูดชื่อนี้ขึ้นมาว่าถามแท็กว่าใครที่ชื่อนี้ขอบคุณครับป้าครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตครับป้าขนลุกอยู่ครับป้าขอตั้งสติแป๊บหนึ่งครับป้าคุยกับแท็กนะครับ
เปล่าแค่อึ้งเฉยๆรักษาสุขภาพ love you อย่าเหงามากอยู่บ้านหาอะไรทำเนอะ
เนี่ยเอาแค่ปัจจุบันผมกับคุณแท็กเนี่ย ยังไม่ได้มีก็ต้องอยู่โลดแล่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับก็ทำไปผมว่าเดี๋ยวค่อยในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันก็ตอบโจทย์มาแหละถ้าเราเข้าใจมันอะไรเงี้ยลองไปหาดูว่าไอ้วันที่10 เดือน 7เนี่ยมันเป็นวันสำคัญของใครอยากให้แบบใส่ใจอ่ะพ่อของแฟน
พ่อของแฟนเสียแล้วครับ
เสียวันไหน
อันนี้ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เลยนะถ้ามารู้เพราะว่าเป็นเรื่องของพ่อจูที่เสียไปแล้วนะโทรไปอังกฤษเลย
กูว่านะตอนเนี้ยกูมวนท้องกูปวดขี้
จูพี่มีเรื่องด่วนนิดนึงจูพ่อจูเสียวันไหนอะ
ใจเย็นไอ้หนู
คุณพ่อน้องจริงครับหมอคือ แล้ว อัฐิอยู่ที่ห้องผม ส่วนหนึ่ง
ไม่ก็แค่ว่าในเมื่อมันเป็นวันสำคัญของคนสำคัญของเราอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบว่าให้ อะไรอ่ะ
ทำบุญ
โอ้ให้ทำอะไรร่วมกันให้มันจะได้รู้สึกดีมันก็เป็นการสานสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีเลยว่าน่ารักดี
จู เดี๋ยวพี่กลับไปเล่าแต่แค่บอกว่า your daddy stay here
ดีมา มึงค่อยๆไล่เมื่อกี้
น้องโทรบอกเลยว่าเมื่อกี้วินาทีเมื่อกี้เลยนะทุกคนเหมือนกูอะรอกูมีตัวเลขของในใจอยู่แล้วว่าน้องหมอก็เป็นวันที่10เป็น7แล้ว ก็นั่นแหละผมสุดเลยเมื่อกี้ อัฐิของพ่อน้องอ่ะอยู่ในห้องผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะแอบคุยอ่ะผมเชื่อว่าหนุ่มๆเขาก็จะโลดโผนเหมือนเราเพราะฉะนั้นที่หมอบีบอกมันก็โอเคมันตรงนะแล้วเราเดี๋ยวเราก็จะทำความดีต่อๆกันไปดีกว่าโอ้อันนี้ผมสบายใจขึ้นแล้วตอนนี้หน้าที่ของพี่บีครับในปัจจุบันนะครับพี่บีรับผิดชอบในส่วนของอะไรบ้างพี่
ก็หลักๆเลยต้องบอกว่า 90% ในชีวิต ก็คือดูแลแล้วก็ทำโครงการตามที่หลวงพ่อลงกฎ
ครับ
ท่านแบบดำริมาคิดมาให้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราควรพึ่งจริงคือตัวเอง
ครับ
อย่าไป คิดไปวิงวอนไปขอร้องไปทำอะไรแล้วใครมันจะเสกดลบันดาลให้ขอทงขอเทพมันไม่ได้เกิดประโยชน์จริงแล้วก็มนุษย์เกิดมาเรามีความทุกข์อยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกติแล้วทุกวันเรายังมีลมหายใจเราตื่นขึ้นมาเราก็ทำให้วันเนี้ยไอ้วินาทีนี้มันดีขึ้นทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดี
คนนี้พอใจยัง กูว่าคนนี้ก็สุดเหมือนกันกูยอมรับคารวะเลย
ขอบคุณนะพี่บีนะวันนี้นะ
ขอบคุณครับ
นะพี่บีได้มาวันหนึ่งครับเดี๋ยวผมถ้ามีอะไรช่วยให้ผมประชาสัมพันธ์หรือว่าช่วยบอกต่อในการทำกุศลที่กว้างๆอ่ะ
ครับ
ให้ผมได้มีให้ผมได้มีส่วนร่วมบ้าง
แท็กโน้ตไปไหนไปกัน เป็นไง เงียบเช้ามายังเล่นเฮฮาสนุกสนาน
ผ่านไหมคนนี้ถามมึงก่อนอ่ะ
กูให้เต็มร้อยแบบไม่หักเลยแล้วเขาก็มารู้ชื่อเล่นพ่อกูและรู้นามสกุลแม่กูคนที่สองไม่เคยออกรายการด้วย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆครับส่วนตัวแบบเรื่องในครอบครัวมากๆบางอย่างอ่ะ
และรู้ด้วยว่าพ่อผมเนี่ยชอบเก็บของอะไรที่มันมีความทรงจำของผมแต่ก่อนแล้วรู้กระทั่งบานประตูเข้าบ้านกูรู้กระทั่งชื่อเล่นพ่อกูเนี่ยกูไม่เคยบอกใครในชีวิตไปฝั่งพี่โน้ต แค่ชื่อแรกชื่อแดง แดงคือใคร
ย่าครับเป็นย่าที่เลี้ยงดูผมเลี้ยงดูลูกผมเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังมีชีวิตอยู่แล้วก็แข็งแรงครับตอนนี้
แล้วอยู่ดีๆก็พูดถึงวันที่10เดือน7ซึ่งแน่นอน
ไขว้ไปเลย
ซึ่งโอเคพี่โน้ตไม่มีโทรหาปู่แล้วย่าไม่มี
ไม่มีย่า
แต่โทรไปหาจูก็คือแฟนของพี่โน้ต
ซึ่งอยู่อังกฤษ
ซึ่งเป็นวันที่คุณพ่อของแฟนพี่โน้ตเสีย
แล้วผมโทรไปนี่คือข้ามฝั่งทวีปไปเลยเพื่อแบบถามน้องเลยแล้วน้องก็ บอกวันที่มาตรงไงมันเลยแบบผมเลยสุดเลยไงผมเลยแบบก็เหมือนที่พี่บีบอกนะครับทุกครั้งที่ผมคุยกับผู้ชายคนนี้ผมรู้สึกถึง สิ่งที่เขาอยากจะทำดีต่อไปไม่ได้เหมือนท่านอื่น แล้วก็เป็นโอกาสที่โคตรมหัศจรรย์วันนี้ที่มาเจอหลวงพ่ออีกอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทุกท่านครับเจอกันอย่าลืม Subscribe ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ เหี้ยกูมันน่า ผมชอบประโยคนี้มากผมขออนุญาตพูดในขณะที่เจอพี่ผมไม่เคยพูดออกที่ไหนทุกครั้งที่พุทธศาสนาสอนนะครับ จิตสงบขณะทำกุศลน่ะคุณหา keyword คำนี้ให้เจอว่ามันคือ feel อะไรจิตสงบขณะทำกุศลน่ะอะไรอ่ะจิตสาธารณะอย่างเดียวไม่ใช่ แล้วถ้าคุณเจอขั้วนี้ผมว่าคุณจะเจออะไรอีกมหาศาลเลยอ่ะ มันเป็นกุญแจสำหรับผมแล้วเจอพี่บีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย ทำดีไปด้วยกันอ่ะง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรให้มันแบบฉันจะได้อะไรกลับไม่ต้องดีกว่าอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคสำหรับโลกใบนี้
แท็กมาแล้วจ้ะ